สวัสดีครับ คลิปนี้มาคุยถึงเรื่องใบขับขี่อีกครั้งหนึ่ง คลิปที่แล้วพูดถึงเรื่องที่ว่าใบขับขี่ขาดตั้ง 9 เดือน สามารถต่อใบขับขี่ได้ไหม ถ้าขาดไม่เกิน 1 ปี สามารถอบรมต่อใบขับขี่ได้เลยนะฮะ แต่กรณีนี้อีกตั้ง 5 เดือน ใบขับขี่ถึงจะขาด เราจะทำได้เลยไหมล่ะ ดูเลขที่แล้วก็ดูวันสิ้นอายุของใบขับขี่นะ 1 ตุลา 2565 แต่วันนี้ 3 มิถุนา 2565 อีก 5 เดือน ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ เราสามารถอบรมต่อใบขับขี่ล่วงหน้าได้ เพราะว่าตั้งแต่ 1 เมษายน 2564 เป็นต้นมา กรมการขนส่งทางบกขยายเวลาการต่อใบขับขี่ส่วนบุคคลและสาธารณะเนี่ยล่วงหน้าได้ไม่เกิน 6 เดือน ก็คือจะอีก 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน ก่อนที่ใบขับขี่เราจะสิ้นอายุนะ เราสามารถขออบรมเพื่อจะต่อใบขับขี่เรานะประเภทส่วนบุคคลนะล่วงหน้าได้เลยนะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สะดวก และก็ทำให้เรามีเวลาที่จะทำใบขับขี่ฉะนั้นอย่าปล่อยให้ใบขับขี่เราขาดนะฮะ เพราะว่าเขาเผื่อเวลาให้เราตั้งหลายเดือนแล้ว ทีนี้มาดูว่าช่องทางไหนหรือวิธีการไหนที่เราจะต้องไปต่อได้ก็คือขนส่งสาขาพื้นที่ใกล้บ้านของเรา หรือจะเลือกไปที่โรงเรียนสอนขับรถที่ได้รับการรับรองจากกรมการขนส่งทางบก แล้วยังมีการอบรมออนไลน์ก็คือทำเองที่บ้าน เสร็จแล้วท่านต้องจองคิวออนไลน์ก่อนนะ ถึงจะไปทำใบขับขี่ใบใหม่ได้ เห็นไหมว่าง่ายและสะดวกมากขึ้น คลิปนี้มีประโยชน์แนะนำฝากบอกต่อเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ